สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Betway Dota 2 Thailand กับซีรีส์สอนให้โกงในตัว Doom Position 4 ของ Saksa
Wow.
ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีความน่าสนใจยังไงและทำไมตัวของ Tundra ถึงเลือกใช้ตัวละครตัวนี้มี win rate สูงมากกว่า 70% อยากจะเก่งเหมือนตัวของ Saksa อยากจะเล่น Doom ได้บ้างทำยังไงไปดูเลยฮะ
Okay.
อย่างแรกครับ พอเข้าสู่ Laning Phase เราก็ต้องดูสถานะของตัวละครกันก่อน ในตอนนี้ตัวของ Doom มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม อย่างแรกครับ Doom เป็นสาย Strength ธรรมชาติครับ ซึ่งมีเลือดสูงถึง 720 หน่วย นอกเหนือจากนั้นเกราะของเขายังสูงถึง 5 หน่วยเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นเกราะต้นเกมที่ค่อนข้างสูงมาก แล้วสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่า อย่างที่หลายท่านทราบกันดีครับว่าตัวของ Scout Shield นั้นถูกถอดออกจากเกมไปแล้ว จึงทำให้ตัวของสาย Strength นะครับ หรือว่าตัวตีใกล้โดยธรรมชาติเนี่ยจะมีการป้องกัน damage จากระยะไกล หรือว่าจากระยะใกล้เนี่ยได้มากกว่าโดยธรรมชาติ damage ตีใกล้ก็แรงกว่าด้วย สังเกตดูต่อของตัวตวีครับ ในเลนนี้นะฮะตัวของ Saksa Doom จับคู่กับ Visage สาเหตุเป็นเพราะอะไร 1. ตัวของ Scorched Earth ครับเป็น skill แรกที่ Saksa เลือกใช้ไม่ได้อัพกิน creep มาตั้งแต่ตอนแรก สาเหตุเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะอัพ creep มาตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยมันใช้ระยะเวลาย่อยที่ค่อนข้างนาน ถึงแม้ว่ามันจะได้โบนัสก็จริง แต่ความสามารถในการกดดันเลนตั้งแต่ต้นเกมนั้นทำได้ยากมาก ที่สำคัญก็คือเจ้าตัวของเรโวเนี่ยการที่เราไปกิน creep ฝั่งตรงข้ามไวจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นตัวตีใกล้หรือตัวตีไกล จะทำให้ตัวของ creep lane นั้นดันเข้าไปใน tower ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีผลเสียมากกว่าผลดี ไปดูในเรื่องถัดไปครับ ระยะรัศมีของ Scorched Earth นั้นนะครับมีรัศมีอยู่ที่ 600 หน่วยทำความเสียหาย 18 ต่อวิระยะเวลาสูงถึง 10 วิและที่สำคัญ มันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับ Doom ซึ่งตัวของ Doom นั้นไม่ใช่ตัวละครที่มี Movement Speed ดีสักเท่าไหร่นะครับในต้นเกม และดูสังเกตวิธีการเล่นนะครับ ตัวละครของ Saksa สามารถที่จะวิ่งเข้าไปนะฮะสามารถที่จะ tank damage จากตัวของ Quiet Spray ได้ และนอกเหนือจากนั้นสังเกตดูนี่ครับ สังเกตเห็นความถี่ในการกดดันไหมฮะว่ามันสูงมาก เนื่องจากว่าเจ้าตัวของ Visage เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัวของ Soul Assumption มี cooldown ที่ต่ำอยู่เพียงแค่ 4 วินาที และที่สำคัญก็คือมันจะทำการรวบรวมความเสียหายจากฮีโร่ศัตรูที่ได้รับความเสียหาย แสดงว่า Doom เนี่ยตีเพียงแค่ 1 ครั้ง damage 65 Visage ตีครั้งหนึ่ง damage 56 คนละ 1 ครั้งได้ละ 1 ชาร์จ ช่วยกันตีเพียงแค่ 2 ที และในปัจจุบันเนี่ยตัวของ Visage เนี่ยสาเหตุที่เอามาเล่นเป็น offlane ไวขึ้นเพราะอะไร ความเร็วของกระสุนครับ มันเร็วมากจนทำให้การเก็บชาร์จของ Soul Assumption เป็นเรื่องที่ง่าย และที่สำคัญอย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัวของ Scorched Earth ทำให้สามารถที่จะปิด deal damage ได้ โดยไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงอันตรายนั่นเอง
Nice.
เกิด First Blood ขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงแค่ 48 วินาที ตัวละครที่ขึ้นชื่อว่าแข็งเบอร์ต้นๆของเกม Dota ก็ยังพ่ายให้กับ combo ชิ้นนี้ครับ เป็น อะไรที่ต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆ และที่สำคัญครับตัวของ item build ในตอนต้นเกม Saksa เลือกที่จะออกมาเป็นตัวของ Magic Stick Iron Branch 2 อัน Pango 1 ชุด และ Purify อันนี้สังเกตกันง่ายๆ ให้ดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก่อน ตัวของไวมอนเป็นตัว Spam Skill ไม่สามารถฆ่าได้ชุดเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวของแกมบี้หรือ Bristleback การใช้ Quiet Spray เนี่ย อย่างต่ำถ้าจะฆ่า Doom ที่มีเกราะสูงถึง 5 อย่างต่ำต้องมี 5 stack ซึ่งแน่นอนว่า Saksa ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้โดยการกดใช้ตัวของ Scorched Earth เพื่อที่จะเพิ่ม Movement Speed แล้ววิ่งหนีออกไป หรือว่าจะกด Magic Stick ตีสวนพร้อมกับ Soul Assumption ก็ได้แล้วแต่เลยฮะ
Wow.
และหลังจากที่เก็บ First Blood มาได้ ตอนนี้เนี่ย สังเกตเห็นไหมครับว่า Saksa เลือกที่จะไม่เสี่ยง เขาจะรอจนกว่าจะมีตัวของพื้นไฟในรอบถัดไประหว่างนี้33จะใช้ความได้เปรียบในการเป็นตัวแรงในการกดดัน แล้วก็พยายามที่จะเนี่ยไล่ตัวของแกบบี้อีกครั้งแล้วสังเกตดูครับ พอมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งยิงโซทันที cooldown 4 วิใช้ mana แค่ 125 ทางฝั่งของ Saksa กด Mango ใส่ให้ตีหนึ่งทีโดนพื้นไฟตายรอบหนึ่ง โอ้โห เกือบตายนะเนี่ย นึกว่าจะตายรอบซะแล้วนั้นตัวของแกบบี้ แต่สังเกตได้เลยครับว่าแม้ว่า Bristleback จะจงใจขึ้น Bracer ชิ้นแรก ยังเกือบเอาตัวไม่รอด จุดถัดมาเมื่อเลเวล2แล้วทำยังไง ตัวของ Doom ครับจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือการกิน creep ของ Doom นั้นสามารถที่จะ ดึง skill ของ creep ป่ามาได้ทำให้ตัวของ Saksa พยายามหา creep ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไซต้าไมสติลเลอร์ ตัวของไซต้าไมสติลเลอร์มีความสามารถพิเศษอะไร มี skill ที่ชื่อว่า Mana Burn ครับ แต่ Mana Burn ไม่ใช่จุดขายเพียงอย่างเดียว skill ของ Mana Burn สามารถที่จะเผาผลาญ mana บางส่วนและสร้างความเสียหายเท่ากับ mana ที่เผาผลาญทิ้งไป cooldown 18 วิ ก็ถือว่านานในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่พิเศษคือเจ้านี่ครับ Mana Aura ที่จะเพิ่มอัตราฟื้นฟู mana ให้แก่เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ในระยะ 1,200 หน่วยเนี่ย เป็นจำนวนทั้งสิ้น 2.5 หน่วยต่อวิ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ
Yes!
ถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออก พูดกันง่ายๆ ทุกครั้งที่ Saksa มีตัวของ Mana Burn แน่นอนว่า aura mana เนี่ยคือแทบจะไม่ได้เสีย mana ในการใช้ skill จริง ๆ เลย ดูอัตรา regen mana ครับ แทบจะเท่ากับเลือดครับ 3.7 เลือดเมื่อกี้นี้ ตัวของ mana คือ 3.4 และนอกเหนือจากนั้นมันเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวของ Visage ที่เป็นสาย spam skill เพราะว่า mana ของ Visage ใช้ค่อนข้างมาก เลยต้องการหาวิธีแก้ครับ โดยการใช้เจ้าตัวของ mana aura นั่นเอง และท้ายที่สุด การกดดันที่ดีที่สุดคือ การกดดันเพียงฝ่ายเดียว การกดดันเพียงฝ่ายเดียวของ Saksa หมายความว่า นอกจากตัวเองจะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มจาก skill ที่ชื่อว่า Mana Burn และเพิ่ม mana ให้กับเพื่อน เพื่อที่ spam skill ได้มากขึ้น ยังทำการลด mana ฝั่งตรงข้ามทำให้การ action หรือว่าการโต้กลับของเจ้าตัวของ Bristleback และ Whitemon ทำได้ยากขึ้นไปอีก และที่สำคัญที่สุด Bristleback เกมนี้ไม่ได้ขึ้น Magic Wand หรือ Magic Stick ตั้งแต่แรก เลยทำให้ Saksa กับตัวของ Visage แทบจะเรียกได้ว่า auto win ในเลนนี้ครับ สังเกตเห็นความต่างใช่ไหมฮะ ว่าความสามารถในการกดดันนั้นต่างกันเหลือเกิน พอแกบบี้พยายามจะวิ่งเข้าเลน ต่อให้คุณไม่โดน Soul Assumption คุณก็จะโดน Mana Burn และจะยิง stack เพิ่มอยู่อย่างนี้ ไปจนกว่าจะมี Vanguard ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 3 นาที สังเกตดู creep ของ Visage ให้ดีๆครับ ตอนนี้ Saksa ถือว่าโซนพื้นที่ได้อยู่หมัด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการบล็อก creep เจ้าตัวของ Medium Camp เจ้าตัวของ Small Camp แต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าตัวของทันดราเสียเปรียบในเลนนี้ไปเลย เพราะว่า Visage สามารถ last hit ไปได้สูงถึง 14 ตัว deny ไปถึง 6 ในขณะที่ตัวของ Bristleback นั้น last hit ไปได้เพียงแค่ 9 ตัวเท่านั้นถือว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ ครับ นี่คือเรื่องของ laning phase ครับ หา creep ไซต้า Mind Stealer ให้เจอ แล้วเกมนี้จะเป็นของคุณ จุดถัดมาไอเทมช่วงกลางเกม และเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเดินเกมสำหรับการเล่น Doom สายโรมมิ่งจริงๆแล้วนะครับ จะไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าถ้าคุณมี Doom คุณจะต้อง fight เท่านั้น เมื่อคุณมีพื้นไฟคุณจะต้องไล่ฆ่าเท่านั้นไม่จำเป็น การเล่นตัวของ Doom Position 4 แทบจะไม่ต่างอะไรกับตัวของ Off Lane เลย ถ้าเกิดว่าในกรณีของการที่คุณสามารถที่จะยืนแช่เลนเพื่อเร่งการฟาร์มได้ คุณควรทำถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะดันเอาป้อมได้ คุณควรอยู่ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีช่วงเวลาว่างเพื่อนทุกคนฟาร์มในเลนหมด คุณสามารถฟาร์มป่าได้ ถึงแม้คุณจะมี Doom ผมก็เลือกให้คุณไปฟาร์มจะดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วครับ ถึงแม้ว่าตัวของ Doom จะมีเจ้าตัวของ Scorched Earth ที่คอยเพิ่ม Movement Speed หรือว่า Infernal Blade ที่คอยทำให้ stun ได้ แต่สุดท้ายแล้วครับ คุณจะได้จ่าย Doom ก็ต่อเมื่อคุณมี Blink ซึ่งในเกมนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมาตัวของ Saksa ในช่วง 10 นาทีแรกเนี่ย เงินแทบจะเทียบเท่ากับตัวของ Bristleback เลย แต่ตอนนี้ผ่านมา 20 นาทีแล้วทางฝั่งของทีม T1 พยายามโต้กลับ โดยการฆ่า Saksa หนักขึ้น หนักขึ้น และหนักขึ้นทำให้ตัวของ Doom ตัวนี้ Position 4 กลับกลายเป็นเป้าหมายแรกที่ T1 เลือกที่จะกำจัด ไม่ใช่ตัวของ Mars ไม่ใช่ Juggernaut ไม่ใช่ Visage ต่อไป ข้อดีของการเลือก Doom มันไม่ต่างอะไรกับการเลือก Void Support หรือการเลือกตัวของ Death Prophet Sub 5 สาเหตุเป็นเพราะว่าคุณสามารถดึงความสนใจของฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดี และการที่คุณดึงความสนใจได้ตรงนี้ มันหมายความว่าโอกาสที่คุณจะชนะนั้น มีสูงมากเหลือเกินครับ
Okay.
แต่ให้ดูนี่ฮะ ตอนนี้ทุกคนเห็นตัวของ Doom แล้ว และแน่นอนครับ ทุกคนเลือกที่จะโฟกัสกับ Doom เป็นหลัก ไม่มีใครที่ไปตามเอา carry หรือตัว core ตัวอื่นเลย และแน่นอนครับในขณะที่ทั้ง 3 คนของทางฝั่งทีม T1 เนี่ย พยายามโฟกัสอยู่กับตัวของ Doom เพียงตัวเดียว พอเขากลับหันมาดูอีกที กลายเป็นตอนนี้ตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมนั้นกระจายออกไปหมด คูคูโดน Doom Bristleback โดนหลอม เซฟเฟอร์ต้องวิ่งออกนอก fight เพราะว่าทุกคนจ่าย skill ใส่ตัวของ Doom ไปจนหมดแล้วแพงโกทำอะไรไม่ได้ครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า โดนแยก fight ไปเสียจนหมด และดูสิ่งที่ทันดราได้ต่อมา Skiter ฟรี Bane ฟรีไม่มีใครยุ่ง Doom เพิ่งหมด เพิ่งได้ใช้ ultimate แต่กว่าจะได้ใช้ ultimate เขาเสียเพื่อนร่วมทีมไปแล้วถึง 3 คนด้วยกัน นั่นเท่ากับว่าในเกมนี้โอ้โห Omnislash ของ Skiter สวยมากอะนั่นหมายความว่าเกมนี้เป็นการ fight แบบ 5 ตัวแลกกับ Doom เพียงแค่ตัวเดียว นี่คือ Impact ของตัวละครตัวนี้ครับ คือการดึงความสนใจได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือสิ่งที่ควรจะทำนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าจะต้องเข้าไปยืนแท้งให้เพื่อนเป็น frontline เท่านั้นไม่เสมอไป สิ่งที่ตัวของ Doom ทำคือการดึงความสนใจ ไม่จำเป็นจะต้อง blink เปิดก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถล่อซื้อได้และอย่างที่ผมพูดนะฮะว่าใน stat ต้นเกมของ Doom Doom เป็นสาย strength ธรรมชาติ มีเกราะต้นเกมที่ดีทำให้โอกาสในการยื้อจังหวะใน teamfight และได้จ่าย skill สวนมีสูงมาก และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตัวของ T1 อยากจะฆ่า Doom จริง ๆ จริง ๆ แล้วแพงโกควรจะ ultimate ตั้งแต่แรก แต่ด้วยความลังเลครับ เลยทำให้ตัวของทันดราสามารถโต้กลับและเก็บ full team wipe ได้อย่างง่ายดายนี่คือประโยชน์จากการเลือก Doom ครับ
Nice.
ผลงานของ Saksa ล้วนๆ และในตอนท้ายทางฝั่งทันราก็เป็นฝ่ายชนะไปครับในเกมนี้ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่า Doom แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็สามารถสร้าง Impact ให้กับ teamfight ได้อย่างมากมายมหาศาล ด้วยความที่มี skill ultimate ที่ชื่อว่า Doom ที่จะคอยพิพากษาผู้ใดก็ตามที่เข้ามาใกล้ และทำการสาปไม่สามารถให้ใช้ item หรือตัวของ skill ได้แม้แต่น้อยทำให้เจ้าตัวของ T1 นั้น ถ้าเกิดว่าไม่โฟกัส Doom ก่อน ก็จะเป็นอย่างที่เห็น และ fight นี้ก็เป็นทางฝั่งของทันราที่เป็นฝ่ายชนะไป สุดท้าย T1 ก็ทำได้แค่กล่าว GG เพราะ Impact ของตัวละครตัวนี้ มันมีดีกว่าที่คิดสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ MR ฟรีๆผมแนะนำเลยตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่ แต่ตอนนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสำหรับ Betway Dota 2 Thailand แล้วรอบหน้าจะเป็นคลิปไหนตัวอะไร รอชมกันได้ที่ในช่อง YouTube กันเลยครับ